โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนทุกท่าน
กันด้วยนะครับ
ของกูพูดจบดิกันด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็คือวันนี้นะครับผมจะมาเคลียร์ประเด็นของมัมม่อนนะครับผมกับยีนน้อยว่าเป็นยังไงสรุปเลย
วันนี้ สรุปเลย
พี่ติดต่อยีนน้อยไม่ได้ต่อยีนน้อยไม่ได้
ไม่มีใครติดต่อพี่ยินได้ครับ
มึงติดต่อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหม
เฟซก็ไม่เห็นขึ้นออนเพราะว่าผมปิดออน
สัตว์ <laughs> ก็คือติดต่อไม่ได้ครับผมพี่จะแบบพยายามโทรหาทักหาแบบว่าเข้ามาทำคลิปให้หน่อยมาตอบคำถามให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงอยากเคลียร์ทุกคนฟังทุกคนขอเข้ามาเยอะแล้วอะไรเงี้ยใน TikTok เต็มไปหมดเลยจริงๆตอนนี้กำลังติดเทรน
อืมใช่ครับ
TikTok เหมือนกัน
ใช่ครับ
ม่อนยินน่ะ
ใช่ครับ
ม่อนกำลังมีแฟน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะโอเคนี่แหละประเด็นของไอ้ม่อนคือยังไงม่อน
ยังไง
คือยังไงกับคนใหม่
เออ
เล่าคร่าวๆมาก่อนดิ
ไม่ใช่คนใหม่
คนใหม่กับคนใหม่คือยังไง
คนใหม่กับคนใหม่
คือ แฟนครับตาดูใจอยู่
พูดได้เต็มปากเลยพูดได้เต็มปากเลยแล้วคบกับยีนมากี่เดือน
ปีน่าจะปี
น่าจะปี
เกือบ
แล้วคนล่าสุดนี่คบมากี่เดือนแล้ว7 หรือ 6จะเข้า7โอ้โห
จะเข้าเจ็ด
โอ
ที่ผ่านมาคือยีนเป็นอะไรคิดเอา
้ย คือพี่ยินได้เป็นตัวสำรองเฉยเลย
จากเป็นตัวหลักอยู่แท้ๆตามจีบมาตั้งนานยีนแม่งโง่จริงอะครับ
เอ้ย
ตกลงพี่ยีนเป็นอะไรวะ
ก็เป็นได้แค่ตัวสำรอง
โดนเสริมเขาเป็นควายเลยตัวใหญ่เท่าควายแล้วยังเป็นควายอีกนะพี่ยีนนะ
โอ้โห
โอ้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่น่ารักแล้ว
นี่ก็พูดแรงเกินไป
หยอกอ่ะก็คือม่อนมีแฟนจริงๆตอนนี้เราเลิกกันกับยีนเรียบร้อยแล้วยีนรู้แล้วใช่ไหมเลิกกันเรียบร้อย
โอ้โหไม่เลิกได้ไงเราติดต่อไม่ได้เลย
น่าจะเลิกแหละ ถ้าไม่เลิกก็จะสุดยอดเลย
ม่อนแล้วมึงรู้สึกผิดไหมไม่สงสารพี่ยีนเลยใช่ไหมไม่สงสารพี่ยีนเลย
ก็สงสารอยู่
แล้วตกลงเนี่ยคุยกับเขายังไงใครมาจีบยังไงคุยให้รู้เรื่องก่อน
ใช่ใช่
ใครมาจีบแนว
กับคนใหม่เนี่ยใครมาเริ่มคุยกันก่อนยังไงอธิบายดิคนรอฟังอยู่
คิดแป๊บ
จะมาคิดอะไรเอาความจริง
เออเออความจริงเลย
เพื่อน เพื่อนของเขาอ่ะทักมาบอกให้รับแอด
เออ
เราก็เข้าไปรับ
เออ
แล้วก็ไม่ได้คุย
เออ
แล้วยังไงต่อทีนี้
แล้วเขาก็ทักมา
ทักมาว่า
ไม่ได้ทักเลยเขาทักมาแล้วบอกทักเรามาบอกว่ารับแอดหน่อย
เออ เออ
พอเพื่อนเขาบอกว่าให้รับแอดก็เข้าไปรับให้แล้วก็บอก
โอเค
อ๋อ
แล้วมันก็พิมพ์ไปบอกว่ารับแอดแล้วนะ
แล้วเราเริ่มคุยจุดเริ่มต้นที่คุยกันคือเริ่มต้นยังไงใครเริ่มก่อน
อ๋อ
ฮะ
ใครเริ่มก่อน
ก็ แล้วเขาก็ทักมาก็เลยคุยกันมาเรื่อย
มันก็เลยคุยเลย
ตามมารยาท
ไม่ได้บอกเขาเลยว่าตัวเองอ่ะมีแฟนอยู่แล้วไม่ได้บอกเลย
เขาไม่ได้ถาม
เขาไม่ได้ถามก็คุยแม่งเลย
เอาก็เฟซตั้งอยู่ว่าโสดก็ไม่ได้เอาออกไง
Okay.
เขาก็คิดว่าโสดก็เลยคุย
อ๋อ
โอ้ไม่บอกด้วยนะแสดงว่าพร้อมคุยมาก
เอาก็เขาไม่ได้ถาม
โอ้โห
จะรอเขาแบบนี้เลยเหรอรู้รอแบบเขาถามเลยก็ไม่บอกเนาะ
กูว่ากูเร็วแล้ว
อุตส่าห์เชียร์ฮะ
กูว่ากูเร็วแล้วแม่งเร็วกว่าผมอีกอะพี่ เอ้
เอาใครจะเร็วก็เร็วไปกูขอไม่เร็วขอเป็นคนดีตรงนี้นะเห็นไหมทุกคนพอมีปัญหาอะไรลำบากพี่บอยอีกแล้วตอนนี้ติดแฮชแท็กลำบากพี่บอยอีกแล้วทุกเรื่องทุกดราม่าเคลียร์นี่คือกูต้องเคลียร์อีกแล้วความรักพี่ไม่ได้ไปเกี่ยวไปยุ่งกับพวกมันแต่พี่ต้องเป็นคนที่มาเคลียร์ให้
ย
เอา
มันสมควรปะ รู้ปะอ่ะฮะ
พี่เป็นพี่ไง
ก็เป็นพี่แหละก็รักน้องก็ต้องเคลียร์ให้ FC ก็มาตามพี่บอยทั้งพี่บอยไม่รู้เรื่องพี่บอยก็ต้องไปหาสรุปหาเรื่องเรามาเคลียร์เกินปุยมุ้ย
ใช่
โอเคครับทุกคนก็คือนั่นแหละทำไงก็ติดต่อไม่ได้วันนี้ไม่รู้ว่ายินจะเข้ามาไหมนี่ก็คืออาทิตย์หนึ่งเต็มๆที่ยินไม่เข้า
เอาพี่
เฮ้ยทุกคนมาแล้ว พอดีม่อนอยู่ด้วย
เอา
เฮ้ยยินมานี่มานี่
เฮ้ย
จะไปไหน
จะไปไหน
กลับบ้าน
กลับปะ
อย่าเพิ่งกลับขอกุญแจรถก่อน
อย่าเพิ่งกลับไม่มานี่เก็บ
รถเอารถจอดไว้ข้างทางก่อนมันด่วนมากมานี่ก่อนมานี่ก่อนยินมานี่
ไปเดินเดินเดินเดี๋ยว
จะให้ผมอยู่ทำไม
เอออยู่เลย
เดี๋ยวรถเอาไปจอดให้พี่
มันร้อนแดดนี่
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นตานะ
เป็นอะไรมาเคลียร์ขอเคลียร์หน่อยเถอะยิน
เคลียร์
ทุกคนดูดิเห็นไหมมาปุ๊บก็จะกลับเลย
เข้า พี่เข้าห่มก่อนเข้าห่ม
พอเราเอารถไปไว้
มา ไป
เป็นอะไรกันวะบ้านมึงอยู่ตรงนั้นเลยนั่งรอตรงนั้นกูยิ้มอะไรมันก็มัดเหี่ยวนั่งนั่งนั่งก่อน นั่งอยู่ตรงนี้แหละเออจะเพิ่งไปไหน มันตรงนี้
จะดี
มันมา
มันจะดีเหรอพี่
นั่ง นั่งนั่ง โอเคไหนๆก็มาแล้วไม่นั่งด้วย ปอน โอเคครับทุกคนไม่ลองเราทำเพลงเข้าเรื่องเลยละกันไปไหนมาอาทิตย์เต็มๆละ
อยู่บ้านไงพี่ไม่ได้ไปไหนหรอก
ทำไมไม่เข้ามาบ้างเข้ามาเล่นด้วย
เข้ามาเล่นบ้าง
ลืมพี่แล้วทุกวันนี้น่ะ
ก็นี่ไงเข้ามาแล้วไง ไม่อยากมาบ่อย
เข้ามาเมื่อกี้ก็จะขับออกไป
นานๆทีค่อยมาไม่อยากมาบ่อยๆ
ไม่ได้เมื่อก่อนมาทุกวันวันนี้จะไม่มาจะทำนิสัยอย่างนี้ไม่ได้มีอะไรต้องเคลียร์
เออไม่ได้
คนดูดิ
โอ้โห
เห็นหน้าพอเห็นหน้ามันปุ๊บคือ
กลับ
กลับปั๊บ
โอ้โห
เรารู้สึกผิดบ้างไหมม่อน ฮะ
ก็รู้สึกผิด
เห็นไหมเนี่ยยินเข้ามาเนี่ย
เออ
ข่าวไปถ้าพี่ไม่วิ่งไปเอาไว้เอาเมื่อกี้ไม่ทันเลยนั่นน่ะสรุปคือรู้แล้วใช่ไหมว่าม่อนมีแฟนละตอนนี้
รู้แล้วผมเห็นใน TikTok วันก่อนก็เห็นขึ้นฟีดอยู่
แล้วกับม่อนนี่ได้เลิกกันก่อนไหมก่อนที่จะรู้นี่
ผมไม่รู้ผมแบบไม่รู้เลย ผมไปเห็นในคลิปผมก็ตกใจใน TikTok อะ
แบบเห็นปุ๊บสตันเลยคืออะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
โอ้โห คักขนาด
เกินไปแล้วม่อนทำไมไม่บอกยินดีๆฮะทำไมไม่บอกยินดีๆว่าม่อนมีคนคุยใหม่แล้วม่อนคุยกับคนใหม่แล้วม่อนมีแฟนม่อนจะมีแฟนใหม่แล้วนะอย่างนี้ทำไมไม่บอกทำไมไม่บอกเขา
เออใช่ ใช่
ไม่กล้าบอก
ทำไมไม่กล้าบอก
ก็ไม่กล้าบอกไงก็ไม่กล้า
เล่ามาทีนี้ยังไงเอายังไงจะเอายังไงกับยินตอนนี้จะเอายังไงตกลงคือเลิกเลย
จะเอายังไง
ก็เลิกต้องเลิก
แล้วทำไมตอนคุยกันน่ะคบกับยินมาปีนึงเป็นปีอ่ะแล้วคนใหม่อ่ะของม่อนน่ะกำลังจะเข้า7 เดือนแล้วทำไมตอนคุยกันน่ะทำไมไม่บอกพี่ยินว่าแบบห่างกันสักพักหรืออะไรก็ได้ตอนนี้ม่อนแบบสับสนม่อนคุยคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่คุยกันคุยตัดสินใจเองอย่างนี้
มันก็ห่างอยู่แล้วนะพี่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันอยู่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันอยู่แล้ว
ไม่ได้คุยกันยังไงยังเห็นถ่ายคลิปด้วยกันตลอดอยู่
ก็ถ่ายบ้างบางครั้งไม่ใช่ว่าได้คุยกันบ่อยขนาด
สับสนใช่ไหมก็เลยเลิกเลย
แล้วตกลงนี่จะมาตอบคบกับยินทำไม แล้วถ้าทำอย่างนี้มาตอบคบทำไมสงสารไหมนี่แล้วตกลงมาตอบคบทำไมคบแล้วมาทำลายหัวใจเขาอย่างนี้
ตอนแรกรักมั้ง
ตอนแรกก็
รู้สึกดี ก็คบไปแล้วทีนี้ทำไมความรักของยินไม่พอเหรอหรือยังไงทำไมถึงมาต้องแบบไปรักกับคนอื่นแล้วอ่ะยินดีไม่พอหรือยินไม่น่ารักหรือยังไงมันมีอะไรพูดดิ
ไม่รู้จะพูดไง
ก็ต้องพูดไม่รู้ไงก็ต้องพูดเนี่ยคนดูเขารอฟังอยู่พูดให้มันเคลียร์
ใช่พูดให้มันจบๆไง
มันเคลียร์จะไปต่อไปเราจะทำงานร่วมกันยังไงยังไงเนี่ย
ใช่ใช่
มันต้องคุยรู้เรื่องใช่ไหมปอน
ใช่เราต้องคุยให้รู้เรื่องไม่งั้นพี่ยินไม่เข้ามาเพราะว่าเราติดต่อพี่ยินไม่ได้เลย
เออ เออ เออดี
เออแล้วทำไมพวกผมติดต่อพี่ไม่ได้
ก็ติดต่อก็คุยอยู่แต่ว่าแบบไม่อยากคุยไม่อยากเข้ามา
มันไม่เกี่ยวเลยมันคนละประเด็นเลยถ้าแบบไม่ชอบบ้อนก็แบบเรื่องต่างหากแต่พี่ไอ้ปอนไม่เกี่ยวไงมึงก็ต้องคุยด้วยทุกคนคิดดู
ผมก็มาอยู่ไงตอนพวกพี่ไลฟ์สดผมก็มาไลฟ์สดอยู่แต่ว่า อันนี้มาแบบ ถ้ามาแล้วไม่เจอก็แบบอยู่แต่ว่าไม่อยากอยู่ถ้าแบบมี อะไรก็ไม่รู้ไม่อยากเข้ามาแล้ว
ทุกคนดูดิขนาดพี่กับบางปอนทักไปยังไม่อยากตอบเลยเออชวนเข้ามาเงี้ยพี่อยากชวนพี่ชวนเข้ามาหลายวันแล้วมาปรับความเข้าใจกันจะเอายังไงต่อสรุปง่ายๆก็คือเลิกจริงๆจังเลยเลิกแบบไม่ได้มีคำบอกเลิกด้วยใช่ไหม
เลิกแบบไม่ตอบแชทอะ
ทำไมไม่ปรึกษาทีแม่งตอนคบกันตอนจะคบกันมาบอกพี่ที่จะเลิกไม่เห็นบอกพี่จะเคลียร์ไงถูกทีนี้ดราม่ามาแต่ละอย่างเนี่ยคือลำบากพี่บอยตลอดตอนนี้ทุกคนจะแจ้งตลอดเลยพี่บอยต้องเคลียร์พี่บอยมาเคลียร์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยอีกแล้วนี่เหนื่อยอีกแล้วสงสารคนเคลียร์บ้างไหมนี่
สงสาร
โอ้ย
แต่ว่าพี่ก็คือพี่ใหญ่สุดไง
แล้วดูยินเนี่ยทีนี้เศร้าด้วยทีนี้
โหนั่งจึ้งเลย ไอพี่จะไปเศร้าทำไม
เออ
แค่ชูอ่ะมันก็ดีแค่ไหนแล้วพี่
ตกลงเป็นชู้เหรอก่อนทำไมได้เป็นชู้ ตกลงคืออะไรตกลงเป็นชู้หรืออะไรมึงแยกถูกไหมเนี่ยฮะเป็นชู้เหรอ
<laughs> เอา เป็นตัวสำรองเป็นตัวสำรอง
สุดท้ายก็ยอมให้เธอหลอก อยู่ดี
เป็นตัวสำรองจ้อยใส่เหมือนเป็นแบบเหมือนแบบ power bank เลยยินตอนนี้
ช่วง5 เดือน <coughs> ช่วง5 เดือนที่ผ่านมาก็คือแบบไม่ค่อยได้คุยเลยคุยแบบประโยคสองประโยค
เออ
แต่ก่อนนะคุยเยอะอยู่แต่ว่า
คุยเยอะคุยทุกวันเลย
ช่วง5 เดือนที่ผ่านมาแบบ
ตอนแบบตอนคบแรกๆคือแบบโทรหากันตลอดแบบค้างทรงค้างสายเลยใช่ไหมหลังจาก5
ห่างเกินไป
เดือนที่ผ่านมาคือแบบเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเหรอเริ่มเปลี่ยนไปจากยังไงบ้างอ่ะพี่อยากรู้
ก็แบบ ทักไปก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างมีแต่แบบมีแต่ยินทักส่วนมาก
มีแต่เราทักฝ่ายเดียวแบบก็รู้แล้วมันเริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหมมันเริ่มแบบรู้สึกว่าแบบเราเริ่มพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแล้วใช่ไหม
ทีนี้แบบ ก็เลยแบบห่างออกมาไง
ออกมาแล้วเขามีไหมที่เขาทักมาเขามาตามแบบว่าคิดถึง
แล้ว ไม่มี
ไม่มีปล่อยเราเลย
ห่างมาก็ถึงแบบมาถึงอาทิตย์นี้แหละก็เจอคลิป
มาถึงอันนี้เจอคลิปเลยแจ็คพอต
ก็รู้
แจ็คพอต
มันแจ็คพอตแตกเลย
เดี๋ยวทีนี้เคลียร์ความรู้สึกตัวเองได้ยังแบบว่าต่อไปเนี่ยจะกลับมาทำคลิปด้วยกันยังไงจะมาทำงานได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยได้แบบคิดนั่งทบทวนเคลียร์ความรู้สึกตัวเองหรือยัง
ก็แบบได้ผมก็แบบแยกอยู่ว่าอันไหนคืองานอันไหนคือแบบ นี้เรื่องนี้
มีสปิริตพอแล้วไอ้ม่อนน่ะคือยังไงต่อไปจะมาทำคลิปด้วยกันได้ไหมบัดทีนี้
ก็ได้เหมือนเดิมก็เป็นพี่น้องเหมือนเดิมไง แต่ก่อนก็เป็นพี่น้องอยู่แล้ว
แรงนะแรงนะ
เอา
แรงนะ
ก็ก่อนที่จะคบกันน่ะก็เป็นพี่น้องอยู่แล้ว
อ๋อแต่ว่าอันนี้มันรักไปแล้วไง
มันเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
แต่ว่าอันนี้มันรักไปแล้วไงแล้วก็ เลิกกันทำคลิปมันก็จะไม่สนุกเหมือนเดิมนะ
แล้วยินเป็นพี่น้องเหมือนเดิมได้ไหม
ต้องเคลียร์กัน
ได้ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ยินไม่มีปัญหา แต่ว่าเสียใจเนี่ยมากเลยใช่ไหมเสียความรู้สึกแล้วหลักๆเนาะ
แต่แบบ เดี๋ยวเวลาผ่านไปมันก็แบบดีขึ้นเองอะพี่แบบชินไปเอง
อดทนอดทนยังไงก็มีพี่ไม่ต้องคิดอะไรมากทุกคนก็ดูเอาละกันนะครับผมว่าเป็นยังไงฝากทุกคนแบบไปโอพี่ยินด้วยนะเวลาพี่ยินไลฟ์สดหรืออะไรเนี่ยพี่สงสารเหมือนกันบางทีพี่อาจจะไม่ได้ดูไม่ได้สนใจว่าพี่ก็มีงานมีหลายอย่างให้ทำนะครับทุกคน
ครับโอ้โหอย่าเศร้าพี่ยิ้มยิ้ม
เออโตมากแล้วพี่ก็แบบเหนื่อยมากพอแบบตอนคบกันจะคบกันปรึกษาพี่นะแต่พอจะเลิกพออะไรไม่ปรึกษาล่ะพอมีเรื่องขึ้นมามีดวงดราม่าขึ้นมาแล้วพี่รู้เองทีนี้พี่เสียความรู้สึกมากอะทุกคน
เออ เอา อย่าร้องพี่อย่าร้อง
ร้องก็ร้องวะกูร้องแทนน้องยินก็ได้สงสารน้องกูนี่อ่ะ ดูอ่ะสรุปทุกคนดูยินอ่ะดีขนาดไหน
เออใช่ครับ
ตอนแรกม่อนกับปอนจิ้นกันก็รักม่อนก็รักไอ้ปอนแล้วแหละตามจีบไอ้ปอนจนได้แล้วทีนี้ไอ้ปอนมันมีลิสาดีนะเข้ามาปลอบม่อนจนแบบยินอ่ะรักม่อนตั้งแต่ตอนไหนแล้วไม่รู้หรอกแต่แอบชอบน้องมันแบบหวังดีด้วยกันตลอดแล้วแบบม่อนอกหักตอนนั้นยินก็เข้ามาดามใจมาดามใจปุ๊บก็ยินรู้สึกยินก็มาคุยกับพี่ส่วนตัวแล้วแบบที่บอกว่าชอบม่อนจริง ๆ แล้วพี่ก็ได้คุยกันคุยไปคุยมาแล้วมาคลิปนั้นเราเปิดตัวว่ารักกันเป็นแฟนกันจริง ๆ ทีนี้แล้วทีนี้ยินมาโดนม่อนไปมีคนอื่นนอกใจอีกตกลงคือตอนนี้ยินแบบน่าสงสารที่สุดแบบไม่มีอะไรแฟร์ขนาดม่อนอกหักยินเข้ามาปลอบแล้วสุดท้าย ม่อนเป็นคนที่กระทำยินทีนี้นะ
แล้วเราก็เป็นคนปลอบพี่ยิน
ต้องปลอบช่วยกัน
ทั้งที่พี่มอนทำพี่มอนต้องปลอบใจเออ
เดี๋ยวไอ้ปอนแสดงความเห็นนี้ว่าม่อนนี่ที่มันทำงี้นี่คนดูบอกว่าพี่ม่อนหล่อนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้ม่อนเนี่ยมันดีหรือมันยังไง
มันก็ดีอยู่
ดี
มันก็เร็วกว่าผมนิดนึง
เอาดีๆเร็วหรือดีเอามันมีความเร็วไหม
ความเร็วก็มีความดีก็มี
ตกลง สรุปแล้วนี่อันนี้คือเร็วมากใช่ไหม
เออเร็วกว่าผมอีกว่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเอาเคลียร์ง่ายๆตรงๆชัดๆถ้าให้เลิกกับคนใหม่แล้วกลับมาหายินนี่ได้ไหม
มันก็ไม่ได้ก็รู้สึกกับคนใหม่ไปแล้วก็คนเก่าก็
เออ
น่ะไปแล้วมานี่มานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหน
เอาเออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาอีกแล้วอีกแล้ว มาเดี๋ยวเคลียร์ไม่จบกัน
มาผมว่าจะกลับบ้านพี่
เอ้ยอย่าพึ่งเคลียร์ให้จบก่อนพี่
ไม่ ม่อนมานี่ก่อนเร็วเร็วมันร้อน
เคลียร์ให้จบก่อนเอออย่าพึ่ง
เคลียร์มาเคลียร์มา
อย่าเพิ่ง
มันตากแดดมันร้อน
กลับอะไรเคลียร์ให้มันรู้สึก
เออกลับอะไรเออ
ตกลงคือกลับมาไม่ได้ใช่ไหม
ก็กลับมาเป็นพี่น้องเหมือนเดิมไง
แล้วสรุปเอาเคลียร์ชัดๆเลยตอนนี้คือรักยินหรือไม่รักแล้วพูดตรงๆชัดๆเคลียร์จบๆไปยินจะได้ตัดสินใจถูกต่อไปจะทำยังไง
ขอชัดๆเออใช่
ก็ไม่ใช่ว่าไม่รักก็รัก
ไม่มึงตอบเอามึงจะมารักอะไรมึงตอบให้มันเคลียร์ดิ
ขอตรง
ก็รักแบบพี่น้อง
ทุกคนดู
ก็ไม่ได้รักพี่ยินแบบเป็นแฟนแล้วแต่ว่ารักแบบเป็นพี่น้องเหมือนเดิม
ๆอืม
เคลียร์มา
เอออย่าพึ่ง
เร็วมาก โอ้ยินเคลียร์กันก่อนด
เอออย่าพึ่งอย่าพึ่งเคลียร์กันีก่อน
เนี่ยพูดมาไม่ฟังเลยบอกพี่ตัวนี้พี่บอกไม่ฟังแล้ว
โหเห็นไหมจะกลับอย่างเดียวเลย
แล้วแต่อะไรกันเอามานี่ทุกคนมานี่ก่อนทุกคนเห็นไหม
เห็นไหมกลับเลย
ขนาดพี่บอยพูดยังไม่ฟังกลับเลยไปแล้วไม่เห็นอะไรละต่อไปจะทำคลิปด้วยกันได้ไหมพี่บอยก็จะขาดคนในกลุ่มอีกแล้วหรอทุกคนพี่บอยเหนื่อยจังว่ะมีอะไรพี่บอยต้องมาเคลียร์ให้ตลอดเลยแล้ว
ไปแล้ว ไปนั่งก่อนนั่ง
อันนี้ก็แบบแย่อีกยังไงปอนมันเสียใจมากนั่นน่ะมันจะร้องแล้วมันจะร้องไห้นั่นน่ะ
โอ้ ดูนั่งซึมหมดคลิป
แต่คลิปทุกคนจะเห็นนะปกติเวลายินถ่ายคลิปอ่ะยินจะแบบกวนส้นตีนที่สุด
พี่ใช่พี่ยินจะเฮฮาที่สุด
แต่คลิปนี้แม่งหวยเหมือนหมาเลยอ่ะน่าสงสารนะม่อนเอ้ยทำอะไรไม่ปรึกษาพี่เลย
โอ้โห ตัวเป็นงัวแล้วอ่ะพี่
นั่นแหละทุกคนสรุปคลิปนี้ทุกคนน่าจะเห็นชัดเจนแล้วนะครับผมว่าเลิกกัน 100% แบบจริงๆเลยแล้วก็ไม่มีทางที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วเพราะม่อนมีคนใหม่ไปแล้วอ่ะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อุตส่าห์พี่เชียร์เต็มที่อ่ะตอนแรกอ่ะปอน
ใช่เราคนดูก็เชียร์เต็มที่
พี่ก็เสียใจมากคนดูผิดหวังไหมอ่ะขอโทษคนดูด้วยนะครับผมที่มาแบบทำคลิปช้าเกินไปอะไรอย่างเงี้ยโอเคสรุปง่ายๆคลิปนี้ก็คือม่อนกับยีนเลิกกันจริงๆแล้วครับผม
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่คู่จิ้นคู่จริงแล้วเลิกกันจริงๆเพราะม่อนอ่ะมีคนใหม่
ครับ ครับ ใช่ครับ
ม่อนมีคนใหม่แล้วเลิกกันไปแล้วต่อไปพี่จะตามพี่ยินพี่จะคุยให้ได้นะพี่ไม่ยอมเสียน้องรักไปหรอกพี่รักมากพี่รักทุกคนพี่ต้องเคลียร์ให้อยู่ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจพี่บอยด้วยนะพี่บอยเหนื่อยมากคนที่แบบเป็นพี่ใหญ่ที่สุดเหนื่อยจริงๆอ่ะโอเคทุกคนคลิปต่อไปนะทุกคนอยากเห็นแฟนม่อนไหมอยากเปิดตัวแฟนม่อนไหมทุกคนยินยอมไหมที่จะเอาแฟนม่อนเข้ามาอยู่ในช่องพี่บอยพี่บอยจะตามมาให้ได้เอามาถ่ายคลิปมาเปิดให้ดูว่าเขาเป็นหน้ายังไง
ครับ ครับ ครับ
เขาเป็นนิสัยยังไงทุกคนจะรับได้ไหม
ครับ
ถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงทุกคนคอมเมนต์ได้เลยพี่บอยจะดูคอมเมนต์ทั้งหมด
ครับ ใช่ครับ
ถ้าอยากให้เขาเข้ามาพี่ก็จะเอาเข้ามา
ครับ ครับ
พี่บอยก็จะดูแลเต็มที่เหมือนลิสามึงนั่นแหละสุดท้ายแล้วไงก็อย่างนั้นสุดท้ายก็เหนื่อยพี่บอยอีกทุกเรื่องไม่ว่าจะคบไม่ว่าจะเลิกท้ายแล้วพี่บอยคือไม่มีความหมายอะไรมีความหมายแต่เพราะเวลามีปัญหาทุกคนค่อยแบบจะเห็นค่าพี่พี่ก็รู้สึกน้อยใจนิดนึง
พี่อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
อ่ะโอเคสรุปไปง่ายนั่นแหละสรุปไปเรียบร้อยแล้วว่าเลิกกันจริงแล้วคลิปหน้าเปิดตัวแฟนม่อนเลยจะคุยได้ถ้าทุกคนอยากเห็นแฟนม่อนคอมเมนต์กันมาเลยนะครับผม
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กด
กดไลค์
Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม
อะไรกัน